สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ รอบรั้วมินไซเราพามาไกลหน่อยนะคะ พามาที่เมือง อยู่ในจังหวัดเกียวโตแหละ แต่ว่าเขาเรียกว่า Miyama นะคะ ซึ่งที่ Miyama เนี่ยจะมีหมู่บ้านหนึ่งชื่อว่าชื่อว่าอะไรเดี๋ยวก่อนนะจำชื่อไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านกัน แฮเดนนี่เลยค่ะ ชื่อว่าหมู่บ้าน Kayabuki no Sato นะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ เขาเรียกว่าเป็นบ้านหลังคามุงมุงหญ้าคาค่ะแบบแบบดั้งเดิมของคนญี่ปุ่น คล้ายๆกับชิราคาวาโกะ แต่ที่เนี่ยเขาจะมีความพิเศษตรงที่ว่าช่วงหน้าหนาวนะคะ ที่มีหิมะตกลงมาเยอะๆ แล้วหิมะมันก็จะไปอยู่บนหลังคา แบบนู่นเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่พัดมาเนี่ย เอ่ออากาศมันเริ่มจะแบบว่าอุ่นขึ้นแล้ว หิมะมันเริ่มละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไงอ้อแล้วก็ พูดถึงเรื่องการเดินทางนะคะสำหรับใครที่อยู่เกียวโตนะคะ มาง่ายมากๆเลยจากเกียวโตเนี่ยจะมีรถไฟนะคะ รถไฟนั่งรถไฟมาแล้วก็มาต่อรถบัสนะคะ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าเยนเท่านั้นเอง ก็ใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมงค่ะ ก็นั่งมาเรื่อยๆได้เลยนะคะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มีน้องนักเรียนไทยมาด้วย แล้วก็มีรุ่นพี่คนไทยมาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปแนะนำให้รู้จักค่ะ อ้อมค่ะ เป็นอ้อมนะคะ นักเรียนนักเรียนเทอมเมษาปีที่แล้วนะคะ ช่างกล้องมือโปรประจำเมืองโอซาก้าไม่ใช่ละ <laughs> พี่ปูค่ะ รุ่นพี่ของเราเองนะคะ ที่หมู่บ้านนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นหมู่บ้านที่ยังมีคนญี่ปุ่นอาศัยอยู่จริง ๆนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นแบบชีวิตประจำวันของเขาเลยนะคะ แล้วก็บางส่วนเนี่ยจะมีเปิดเป็นร้านคาเฟ่ร้านอาหาร รวมถึงมีพิพิธภัณฑ์อยู่ด้วยนะคะ ใครที่อาศัยอยู่เกียวโตหรือจังหวัดใกล้เคียงนะ มาเที่ยวได้ คือรับรองเลยแนะนำเลยค่ะ น่ามา น่ามามาก ไม่ต้องไปไกลถึงชิราคาวาโกะเราก็จะได้ feel นี้นะคะ ทะดาน เห็นไหมคะ สวย เรามาดูนางแบบนะคะ ภาคสนาม
สวย
สวย
แสงดีนะ อืม หัน เออ หัน หันหน้าหันตัวลงมานะ เดี๋ยวพี่บอกให้หันมาก็หันมานะ
ทุกคนคะเห็นบ้านหลังน้อยข้างหลังนี้ใช่ไหมคะ มันน่ารักใช่ไหมมัน feel เหมือนศาลเจ้าหรือว่าศาลพระภูมิบ้านเราใช่ไหมคะ ตั้งแต่เดินมาเนี่ยเห็นอยู่ตามจุดต่างๆ เยอะมากๆเลยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ตรงเนี้ยมันเป็นที่เก็บเหมือน feel ประมาณว่าท่อน้ำสายดับเพลิงอะไรประมาณเนี้ย เหมือนเวลาที่เกิดไฟไหม้หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบว่าเข้ามาประจำจุดตรงเนี้ยเปิดน้ำดึงสายดับเพลิงไปฉีดได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้นางแบบและอันนี้ก็คือช่างภาพนะคะ ได้ข่าวว่าไปเล่นสกีมา เฮ้ย
Yes
มันเล่นไม่ใช่สกีอะไรนะ สโนว์บอร์ด
ใช่แล้ว
ไปที่ไหนมาคะ
ไปฮากุบะ
ฮากุบะอยู่ที่จังหวัดนากาโนะนะคะทุกคน เฮ้ยมีหมาด้วยจ้าทริปนี้เราเหมือนแบบว่า feel เน้นถ่ายรูปนะคะ เห็นไหม เรามีตากล้องอยู่ แล้วก็มีนางแบบนะคะ อยู่ตรงนี้
เอานั่งโยนหรือ
พัดก็ได้ไปหลายรูปแล้วค่ะ
โยนยืนเหรอ ยืนยืนเลยยืนหรือจะนั่งพี่จะได้ตั้งถูก พอแค่นั้นแหละ
ทุกคนคะ ตอนนี้เราจะไม่ทันรถบัสแล้วนะคะ เราต้องรีบแล้วค่ะ